พี่น้อง มาค่ะมาตึกแหตอนเช้าค่ะ เอาแตะเช้าเลยค่ะมื้อนี้ ยังมีตึกแหนะคะ สิได้บ่น้อย่องค่ะพี่น้องย่องค่ะ ป่าสิตื่นไปแห้งบ่ได้ค่ะ มาลุ้นค่ะพี่น้อง
แม่นไม่โตเลย ได้เดี๋ยว บ่กินบ่อยมื้อเช้า
ลุ้นค่ะพี่น้อง
นี่ดีจ้ะ
ป่าสะยายลี่ค่ะฉลาดเด้ค่ะ ลุ้นค่ะลุ้นค่ะ คือจังบ่งึงงึงงักงักแก๊กโตเนาะอู้งึกอยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ย มันก็เป็นแห้ง
งึกอยู่ค่ะงึกอยู่ งึกหนึ่งงึกหนึ่ง เด้ออยู่เด้ออยู่เผาเด้อ อยู่เผาอยู่เผา พี่น้องถ้าอยู่ถ้ากิน
คอ
โอ้โห
ประคอมาปวดมัน
โอ้โห ไป
โอ้คือเอาออกสักคน
พูดเดียวมาพี่ตัวเนาะฉันบ่ได้เอาถุงปุ๋ย
บ่เขาหลายนี่นะ
ฮะ
จับประคอไว้เขาหลายสิล่างเขาไว้สิ
เออเจ้าก็จับเอาตัว
มันบ่ทันเขา
มาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่งปลาคอ <laughs> ปลาคอสาป่ายายลี่เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งปลาคอ พี่น้องพี่น้องเบิ่งปลาคอค่ะพี่น้องปลาคอค่ะตัวบักใหญ่